นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นะคะ โอเค โอเคค่ะ
อ้าว
โอเค เห็นสไลด์นะคะค่ะ พี่บุ๋มนะคะ อุตสาหผูกพันค่ะ ปัจจุบันนะคะอายุ 55 ปีนะคะ ก็ โลกต้องการคนดีนะคะ ไม่ใช่เพื่อให้คนดีมารับรางวัล แต่เพื่อมาช่วยกันทำให้ชีวิตและสังคมดีขึ้นนะคะ ปัจจุบันนะคะพี่บุ๋มยังทำงานในเป็นพนักงานเป็นทำงานประจำอยู่นะคะ ในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์และภาพลักษณ์นะคะ บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลค่ะ ก็ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ ขอบคุณโค้ชแม่ดิวนะคะ สุภวรรณขันติพงศ์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณโค้ชในสายงานนะคะ ทุกท่านนะคะ โค้ชพีทนะคะ โค้ชเชอรี่ โค้ชนาย โค้ชเบลนะคะ โค้ชหมอกนะคะ แล้วก็ขอบคุณโค้ชพี่ตีพี่รินนะคะ และที่สำคัญคือเจ้าของระบบ S55 นะคะ คือคุณนุกนะคะ ธนสิทธิ์นะคะ พรสิริกุลนันท์และกรรมการผู้จัดการใหญ่นะคะ บริษัท Legacy Corp นะคะ พี่วันโชติกวันนะคะ ขอขอบพระคุณในโอกาสนี้นะคะ อย่างที่เรียนไปพี่บุ๋มนะคะ ยังทำงานประจำอยู่นะคะ ในตำแหน่งของผู้อำนวยการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์และภาพลักษณ์ชื่อฝ่ายก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าเรามีหน้าที่พัฒนาสัมพันธ์ เรามีหน้าที่สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับบริษัทนะคะ ที่ทำในบริษัทที่มีมูลค่าทรัพย์สินนะคะ ติด1 ใน 5ของประเทศไทยนะคะ ที่สูงที่สุดนะคะ ก็คือเป็นระดับแสนล้านนะคะ การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในองค์กรนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทใด ๆนะคะ ที่อยู่ในบริษัทจดทะเบียนนะคะ ที่ จะต้องมีการช่วยเหลือสังคมนะคะ แล้วก็ เนื้องานของพี่นะคะ ก็จะทำงานกับองค์กรที่อยู่ในระดับประเทศนะคะ อย่างเช่น รัฐมนตรีหรือว่าคณะรัฐบาลหรือสำนักราชวังนะคะ เราก็เป็นตัวแทนที่เข้ารับรางวัลต่างๆ ในนามของบริษัทอยู่เสมอมานะคะ แล้วก็เรานะคะก็ยังมีโอกาสที่เป็นความภาคภูมิใจก็คือ จากเนื้องานของการทำงานของบริษัทเนี่ยเราได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือสังคม เวลาที่เขามีภัยพิบัตินะคะ จะน้ำท่วมภัยหนาวนะคะ การลงไปดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ เราก็จะต้องช่วยกันเพื่อทำให้สังคมเนี่ยดีขึ้นทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะคะ อย่างแสนสาหัสเนี่ยนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเป็นการช่วยเหลือในช่วงระยะสั้นๆ เป็นช่วยเหลือคือเป็นการช่วยแบบฉุกเฉินนะไม่ได้เป็นการช่วยแบบ ลองรันไปอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราก็พยายามที่สร้างงานสร้างอาชีพทำให้เขาเนี่ยได้มี เงินใช้ได้มีการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ก็จะเป็นเนื้องานที่เราภาคภูมิใจแล้วสิ่งที่เราทำมาเนี่ยนะคะ ตลอด 30 ปีเนี่ย มันเป็นการทำงานที่เราทุ่มเทมาโดยตลอดเพราะเรารู้สึกว่าเรามันเติมเต็มในความเป็นตัวของเรานะคะเติมเต็มใน สิ่งที่ว่าเราได้มีโอกาสที่จะเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ใช้โอกาสที่เราได้ทำงานในบริษัทใหญ่เนี่ยทำให้สังคมดีขึ้นสิ่งที่ได้มาตลอดระยะเวลา30ปีที่ทุ่มเทมานะคะคือ1ความภาคภูมิใจในการทำงานในบริษัทแสนล้านเนาะแล้วเราก็ในหน้าที่การงานเนี่ยเราก็ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดอย่างที่สองคือเราได้รับความไว้วางใจนะคะจากบริษัทนะคะได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารได้รับความไว้วางใจจาก owner เวลาที่เขาท่านเหล่านั้นเนี่ยมีปัญหาอะไรนะคะหรือต้องการที่จะให้เรา plan เนื้องานใดๆนะคะเราก็สามารถทำได้ในทุกเรื่องนะคะเรามีทีมงาน ที่มีศักยภาพนะคะที่จะตอบโจทย์ผู้บริหารได้โดยที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของเรานะคะที่จะดูแลว่าทำอย่างไรที่จะตอบโจทย์บริษัทตอบโจทย์สังคมนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะเราก็ได้รับการยอมรับนะคะเป็นที่ยอมรับในที่ทำงานว่า ทีมงานของเราเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพนะคะแล้วเมื่อเราทำงานได้ตอบโจทย์แล้วแน่นอนสวัสดิการเงินเดือนเราก็มานะคะตามที่เราเคยฝันไว้เลยคือเงินเดือนหลักแสนเนี่ยมันไม่ได้ไกลไปจากความฝันเลยเราก็สามารถที่จะทำได้ เมื่อเราทำงานมาโดยตลอดเนี่ยนะคะอย่างทุ่มเทเนี่ยสิ่งที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามมากนะคะมันเป็นความภาคภูมิใจแต่สิ่งที่เราลืมไปแล้วมันก็ขาดหายไปเลยนะคะก็คือเวลาที่จะพักผ่อนสำหรับตัวเองนะคะงานมาก่อนที่เสมอนะคะคือจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะนึกถึงงานโดยตลอดการพักผ่อนของตัวเราเองก็น้อยลง เวลาที่จะให้กับพ่อแม่กับคนที่เรารักก็น้อยลงนะคะแล้วกลายว่าเราเอาเวลาของเรา 24 ชั่วโมงเนี่ยนะคะไปดูแลความฝันของคนอื่นโดยที่เราลืมนึกถึงคนใกล้ตัวเราไปหรือเปล่านะคะแล้วกลายเป็นถ้าเรามีหน้าที่รับผิดชอบขนาดนี้แน่นอนเรื่องของความเครียดมันมาแน่ๆสุขภาพเราก็ย่ำแย่ลงเรื่อยๆนะคะเราต้อง standby ในการดูแลเนื้องานตลอด 24 ชั่วโมง น้ำ มีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นเราก็จะต้องดูแลเราต้องคอยรับสายว่ามันจะมีเรื่องด่วนมีเรื่องอะไรหรือว่าท่านเหล่านั้นเนี่ยจะมีนโยบายอะไรที่ต้องการทำเร่งด่วนหรือไม่เราจึงต้อง standby ตลอดนะคะแม้จนกระทั่งเมื่อเราสุขภาพเราย่ำแย่เราต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะมีการผ่าตัดใหญ่หนึ่งครั้งนะคะในชีวิตแล้วครั้งนั้นนะมันก็เลยเป็นจุดหักเหส่วนหนึ่งของชีวิตพี่เลยคือ หลังจากออกจากห้องผ่าตัดแล้วหลังจากพักฟื้นที่โรงพยาบาลแล้วเราจำเป็นที่จะต้องมาพักฟื้นต่อที่บ้านหมอให้พักฟื้น1 เดือนนะคะหลังผ่าตัดใหญ่ แต่เราไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งได้เลยเราไม่สามารถที่จะนอนอยู่กับที่เพื่อพักฟื้นอย่างที่หมอต้องการได้เลยเพราะว่าเราจะต้องทำงานคือพี่ทันสมัยมากเลยค่ะตอนนั้นพี่ work from home ตั้งแต่หลายปีที่แล้วแล้วนะคะไม่ได้มาตอนโควิดนะคะพี่ work from home มาก่อนแล้วนะคะก็เลยทำให้เราเนี่ยมี ความคิดว่าเราจะเอาตัวเองไปผูกติดกับงานประจำของเราอย่างเดียวไม่ได้แล้วเราต้องการอิสรภาพเราต้องการเวลาที่จะต้องมาดูแลตัวเองเราต้องการเวลาที่จะมาดูแลคนที่เรารักบ้างแล้วนะคะด้วยความคิดนั้นมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไปหาทางออกให้กับตัวเองนะคะก็ คนทั่วไปธรรมดามีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งเราก็คงอยากจะทำธุรกิจอะไรที่เป็นของของตัวเองแน่นอนของพี่ก็เช่นกันค่ะพี่ก็เปิดร้านอาหารนะคะแล้วก็ทำกับน้องๆนะคะก็ทำเป็นมีทั้งร้านอาหารขายกาแฟนะคะแล้วก็มีมุมที่จะพักผ่อนทำเล็บอะไรเงี้ยนะคะด้วยฝีมือที่น้องๆเขามีอยู่แล้วเนี่ยนะคะก็เลยเปิดร้านขึ้นมาแต่ฝันของพี่ในครั้งนั้นเนี่ย มันก็ขับเคลื่อนมาได้นะคะแต่ได้แค่2ปีเพราะว่าเรารายได้ที่เรามีอยู่ตอนนั้นเนี่ยจากธุรกิจที่เราลงทุนไปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้เพราะเราไม่สามารถที่จะมีรายได้ที่จะมา cover ไอ้ค่าใช้จ่ายของในร้านเราได้นะคะมันไม่คุ้มทุนทำไปเราเหนื่อยเปล่านะคะทำแล้วก็ไม่ได้เกิดงอกเงยอะไรที่จะเป็นกำไรขึ้นมาเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องปิดกิจการของเราไปนะคะแต่ถึงแม้ว่าเราจะปิดกิจการตอนนั้นพี่เองพี่ก็ยังมองหาธุรกิจมองหาอะไรของพี่ทำอยู่ตลอดเวลาควบคู่ไปกับเนื้องานโดยที่ต้องไม่กระทบกับเนื้องานด้วยนะคะ เราก็เลยโชคดีที่ว่าวันนั้นเนี่ยแม่ดิวนะคะสุภวรรณขันธิพงศ์นะคะต้องขอบคุณแม่ดิวด้วยนะคะคือที่เข้ามาหาพี่นะคะแล้วก็โทรมาหาเราสนิทกันมากนะคะเราเคยทำธุรกิจเองทำโรงแรมมาด้วยกันนะคะตอนนั้นแม่ดิวก็โทรมาบอกว่า มีธุรกิจที่น่าสนใจมากเลยพี่บุ๋มลองมานั่งคุยกันดีไหมนะคะพี่บอกเอาสิมานั่งคุยกัน เราคุยกันนานพี่ถามดิวเยอะมากเราคุยกันประมาณ2ชั่วโมงได้ในวันนั้นนะคะถามซักจนขาวเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะแม่ดิวก็เปิดโอกาสเนี่ยให้พี่ได้พบกับโค้ชพีทต่อนะคะโค้ชพีทก็มาขยายมุมมองก็ขอบคุณโค้ชพีทอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ให้รายละเอียดในเรื่องของบริษัทความเป็น legacy ของเรานะคะพี่ก็เลย ตัดสินใจที่จะลองดูนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็มา โค้ชแม่ดิวก็เอาสินค้าเนี่ยทิ้งเอาไว้ให้พี่ทดลองใช้ก็เลยเปิดใจกับตัวสินค้านะคะเปิดใจกับตัวสินค้าขึ้นมานะคะโดยที่เป็นตัวสินค้าที่ใช้เนี่ยแค่ค่ำคืนเดียวเนี่ยก็เห็นผลคือสกินแคร์แล้วเราก็ทดลองใช้เรื่อยมาจนเรามีโรคอีกโรคหนึ่งคือเป็นโรคหยุดหายใจขณะนอนหลับนะคะเรามีอาการกรนนะคะแล้วก็มีผวาตื่นทุกวันนะคะนอนไม่เคยพอก็เลยทดลองใช้ reborn ตามคำแนะนำของโค้ชเราสามารถที่จะหุ่นดีได้สวยขึ้นแล้วสุขภาพดีขึ้นได้ไม่เกิดอาการหยุดหายใจในขณะนอนหลับชั่วระยะเวลาเพียงแค่3เดือนพี่ก็เลยเอะใจว่าสินค้ามันเกิดอะไรขึ้น สินค้าดูเหมือนจะเหมือนหลายๆกับสินค้าที่เราเคยลองแต่ทำไมไม่เห็นผลปรากฏว่าทำให้เรารู้ได้ว่าสินค้าของ Legacy ผลิตโดยมาตรฐาน3 High นะคะในการผลิตนะคะก็คือทั้ง High Innovation นวัตกรรมที่ล้ำที่สุด ในโลกตอนนี้มีอะไร Legacy เลือกมานะคะ High Quality นะคะนวัตกรรมอะไรมาตรฐานที่มีผลิตที่มาตรฐานที่ในระดับสูงนะคะที่คัดเลือกมาแล้ว High Care นะคะก็คือเรื่องของความสะอาดปลอดภัยนะคะใส่ใจสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราอะได้สินค้าที่ดีมาเราก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมสินค้าของเราเนี่ยเราถึงได้ตอบโจทย์และเห็นผลในทุกตัวนะคะก็ปรากฏว่าพี่ก็เลย สามารถที่จะไว้วางใจเนี่ยนะคะให้พ่อกับแม่พี่ใช้พ่อเป็นเบาหวานแม่เป็นโรคหัวใจนะคะดูแลสุขภาพและน้องสาวของพี่นะคะเป็นไทรอยด์นะคะก็ใช้ดีได้ด้วย reborn นะคะส่วนน้องคนเล็กเนี่ยนะคะ หนักมากเลยค่ะเข้าไปอยู่ในเป็นคนไข้วิกฤตนะคะใน ICU 2 เดือนนะคะสามารถฟื้นฟูสุขภาพมาสวยดังเดิมได้นะคะ มันก็เลยทำให้พี่เนี่ยได้บอกต่อนะคะแล้วเราก็เลยเริ่มลุยลงมือทำนะคะแล้วก็ได้ทำโดยที่เราอ่ะมี การเรียนรู้พี่ทำงานมา30 ปีพี่ไม่มีความรู้เรื่องของธุรกิจเครือข่ายมากพอนะคะแล้วเปิดใจเข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะสามารถที่จะบอกต่อนะคะ ธุรกิจของเราเนี่ยไปยังใครๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์นะคะแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือความใกล้ชิดกับผู้บริหารทำให้พี่อยากมีความใกล้ชิดกับพี่วันอีกด้วยเหมือนกันอยากรู้มุมมองพี่ก็มีโอกาสได้ไปทานข้าวกับพี่วันจากการที่เรา qualify บางอย่างนะคะทำให้รู้ว่ามุมมองของพี่วันต้องการจะสร้างธุรกิจน่ะเป็นธุรกิจหมื่นล้านนะคะเป็นธุรกิจ100 ปีนะคะเราก็คือการพูดให้ฟังเนี่ยนะคะมันก็จะดังแค่หูนะแต่การที่พี่วันทำให้ดูเนี่ยมันสะท้านถึงหัวใจเราเลยนะคะคือพี่วันนะคะจดทะเบียนบริษัทวันแรกใน100 ล้านบาทกับการลงทุนอีกมากกว่า 300-400 ล้านบาทเพื่อพัฒนาธุรกิจของเรานะคะเปิดสาขา 20 มากกว่า 20 สาขาทั่วประเทศมี backup ให้มีการบัญชีมีการทำบ้านหลังบ้านให้นะคะโดยที่นักธุรกิจเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยแล้วสร้างยอดธุรกิจเนี่ยนะคะเติบโตจากพันล้านนะคะขยายเป็น 1,200 ล้านขยายเป็น 1,600 และปีที่แล้วเกือบแตะ 2,500 ล้านนะคะแล้วก็คาดหมายว่าในปีนี้นะคะจะถึง 3,000 ล้านซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมถึงพี่วันถึงได้จะไปตั้งเป้าหมายที่ 10,000 ล้านได้นะคะคืออีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้พี่มั่นใจว่าสามารถก้าวไปถึงหมื่นล้านได้ก็คือจากปีที่ผ่านมาเราจะรู้ว่าจากผลกระทบของโควิดนะคะในธุรกิจต่างๆนะคะเราดูได้จากตัวเลขของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะคะว่า ธุรกิจเนี่ยใดๆเนี่ย drop down มาโดยตลอดเพราะโควิดเป็นเหตุนะคะแต่ทำไม Legacy นะคะที่เราเห็นเนี่ยนะคะเติบโตได้ถึง 51% นะคะ นั่นคือแสดงว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีความมั่นคง แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอนนะคะ ธุรกิจ Legacy มันก็เลยเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์นะคะ 9F ของพี่ด้วยนะคะ ได้ทั้ง finance การเงินนะคะ ได้ทั้งเรื่องของสุขภาพ ได้เรียนอยู่กับ สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว สร้างการยอมรับในสังคมนะคะ เราสามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงินและเวลานะคะทำแล้วจบเลยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนฝูงที่อยู่ร่วมในธุรกิจเนี่ยได้อย่างแบบมากมายนะคะ แล้วทุกคนมีทัศนคติที่ดีๆ เราล้อมรอบด้วยผู้คนที่มีทัศนคติที่ดีๆนะคะ สามารถไปท่องเที่ยวทั่วโลกได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือเราสามารถบอกต่อธุรกิจของเราเนี่ยให้กับ คนทั่วไปคนรอบตัวเราได้ สร้างอาชีพสร้างการงานให้เขาได้ส่งต่อสุขภาพได้ อย่างที่พี่บอกไว้นะคะ Legacy ตอบโจทย์นะคะ โลกต้องการคนดีไม่ใช่เพื่อให้มารับรางวัล แต่เพื่อมาช่วยกันทำให้ชีวิตและสังคมมาดีขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะวันนี้นะคะพี่บุ๋มนะคะ ก็ขอตั้งเป้าหมายไปท่องเที่ยวกับธุรกิจ Legacy และสามารถเกษียณได้ภายใน 3-5 ปีนะคะ กับรายได้ที่เป็นแสนเสถียรนะคะ ไม่ใช่แสนสาหัสนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่บุ๋มมากๆเลย